สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี สวีดัสทุกผู้ทุกคนนะครับผม 안녕하세요 여러분นะครับมื้อนี้บ่าวบิวคนสร้างฝันนะครับผมก็มาได้ถ่ายน้ำแข็งแรกนะครับผมของปีนี้นะครับผม ที่อื่นอาจจะอันนี้ไปแล้ว อาจจะมีหิมะลงมาแล้วนะครับผมแต่ของบ่าวบิวก็เพิ่งเพิ่งเห็นน้ำแข็งตอนนี้นะครับผมเพิ่งเพิ่งมีน้ำแข็งมามื้อนี้มื้อแรกนะครับผมเพราะว่าเมื่อวานนี้มันเยือกมันเยือกมันรู้สึกว่าหิมะสิตกตั้งเมื่อวานแล้วแต่ว่ามื้อนี้ก็ตื่นเช้ามาก็รู้สึกว่าหนาวกว่าปกตินะครับพี่น้องหนาวกว่าปกติเบิ่งครับหมอกยามมื้อเช้าก็ <coughs> หนาขนาดมื้อเช้านี้บ่าวบิวลุกขึ้นมาก็รู้สึกว่ามันมันแบบว่าหมอกหนาผิดปกตินะครับ ปกติก็หนาอยู่แล้วแต่ว่ามันแบบว่าหนาแบบหนามากๆครับผมแล้วก็รู้สึกได้ว่ามันหนาวหนาวกว่าปกติเนาะถ้าถ้าเราอยู่เราสิรู้รู้สึกได้เพราะว่าบ่าวบิวที่สัมผัสกับอากาศหนาวตลอดกล้องสิสั่นๆจักหน่อยนะครับผมโอ้ยยืดจ้ะจักหน่อยก่อนพี่น้องเบิ่งครับสภาพข้างหลังบรรยากาศข้างหลังก็เริ่มขาวๆเป็นขาวๆพรวนแล้วเห็นบ่ขาวๆแล้วขาวๆเห็นบ่ครับพี่น้องพื้นนี่ก็เริ่มขาวพรวนแล้วครับนี่เป็นแค่หิมะนะครับผมเอ้ยเป็นแค่เกล็ดน้ำแข็งนะครับเป็นแมคคานิงนะครับผมแล้วก็หิมะนี่ทันได้ลงหิมะทันได้ลงหิมะนี่น่าสิอยู่ที่หิมะนี่คาดการณ์บ่ได้ครับว่าอ่าอุณหภูมิเท่าใดสิตกแต่ว่าอ่าช่วงช่วงปีกายนี่ลบถึงสิบหกลบสิบหกหิมะก็ยังบ่ตกนะครับผมมันสิเป็นน้ำแข็งซื่อๆหิมะตกนี่แล้วแต่มันยังว่าแล้วแต่อั่นอ่าสภาพอากาศที่มันเหมือนสัมผัสเย็นคักๆก็บ่ตกนะครับผมอาจจะมีฝนตกนะครับผมที่นี่ตกลงมาที่นี่ก็เป็นฝนตกเยือกแข็งนะครับผมฝนตกเนาะถ้าฝนตกลงมาเป็นฝนตกเยือกแข็งบัดนี้มันก็สิเป็นแบบปุยแบบเป็นละออง แบบน้ำแข็งอ่อนๆลอยลงมาซื่อไหมครับแล้วก็เฮาเอามือไปห้องสิก็สิเป็นแบบคือจังในคือจังใน สติกเกอร์ที่เขาเฮ็ดเป็นนั่นนั่นหิมะตอนหิมะนะครับผมเป็นโปรยลงมานั่นแหละครับเป็นแบบนั้นเลยครับก็สิเป็นแบบ ถ้าถ้าเอามาเบิ่งใกล้ๆนี่สิเห็นเป็นแบบ ดาวกระจายนะครับผมแบบนั้นเขาสิเอิ้นว่า อ่า ฝนเยือกแข็งนะครับผม ก็สิมีฝนตกลงมาแล้ว มันบ่เป็น แต่ว่าตอนมันลงพื้นอ่ะมันบ่แม่นฝนบัดนี้มันสิเป็นเกล็ดน้ำแข็งนะครับผมเขาเอิ้นว่าฝนเยือกแข็งนะครับผม แต่ว่า ตอนนี้ก็มีน้ำแข็งมีแมงคะนิงนะครับผมตอนนี้อยู่ที่ลบ ลบหนึ่ง องศานะครับผมศูนย์องศา เมื่อกี้ก็เบิ่งอัน เบิ่งอุณหภูมิไว้ก็ ลบหนึ่งนะครับผมพอมาปรับอีกเทื่อนึงก็เป็นอ่า ศูนย์องศานะครับเบิ่งตรงข้างบ่าวบิว เฮ็ดไปให้แล้วนะครับผม ก็มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ก็สิ จนถึงสิ้นเดือนนี้ก็สิ ติดลบตลอดเลยนะครับผม เข้าของแท้แล้วครับผมเพราะว่า บ่าวบิวคิดว่าปีนี้มันสิหนาวกว่าเก่าโอ้มือสั่นเลยพี่น้อง <laughs> หนาวมันหนาวมันหนาว หนาวครับพี่น้องบ่าวบิวบ่ได้ใส่ถุงมือมาลืมลืมฟ้าวมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ครับผมอันนี้บรรยากาศด้านหลังนะครับผมสิค่อยๆ สิค่อยๆหนามาเรื่อยๆนะครับผม ที่บ่าวบิว ถ่ายให้เบิ่งแต่ตอนต้นคลิปนะครับผมสิ เป็นขาวๆพ่วนๆอยู่ตรงนั้นแม่นบ่ตอนนี้ เป็นแบบหมอกมาแล้วครับหมอกมาแล้วพี่น้อง เบิ่งทางพี่ที่นี่ พี่น้องเอ้ย มีความสุขขนาดครับพี่น้อง แต่ว่าก็เอามาแบ่งปันพี่น้องครับผมความสุขแบบนี้ก็ ให้บ่าวบิวสัมผัสให้บ่าวบิวเบิ่งผู้เดียวมันก็บ่ บ่นี่ครับบ่าวบิวก็สิมาแจก แบ่งปันพี่น้องเบิ่งนำนะครับผม <coughs> เดี๋ยวครับเดี๋ยวบ่าวบิวสิถ่าย ทางหลังให้เบิ่งว่าน้ำแข็งขนาดใดครับผมนี่ครับผม อันนี้คือฟาร์มของบ่าวบิวนะครับเอ่อมันเป็นฟาร์มของบ่าวบิวดอกฟาร์มเฒ่าแก่ <laughs> ก็เฮ็ดงานอยู่ในเกาหลีนะครับผม ปีนี้ก็เป็นปีที่สอง สิเข้าปีที่สองนะครับผมในในการทำงานในเกาหลีนะครับผม แต่ว่าฟาร์มหมูนี่ก็ได้จัดได้ขวบปีแล้วครับ หมอกหนามากๆครับแล้วอากาศตอนนี้เย็นมากๆ ศูนย์องศาก็ น้ำแข็งเริ่มมาแล้วครับผม มื้ออื่นมื้อฮื้อก็ติดลบทุกมื้อนะครับผม นี่ครับ เริ่มขาวพรวนแล้วครับน้ำแข็งแรกของ ปีนี้ครับผมน้ำแข็งแรกของปีนี้ <coughs> บ่าวบิวครับ นี่ครับ น้ำแข็งของปีนี้เนาะ น้ำแข็งแรกเลยนะครับผม ปลา ผักบ่าวบิวกะ สมอยลงไปแล้วครับ <laughs> เรื่องหอมป้อมบ่าวบิว อยู่ได้เนาะแต่ว่า มื้ออื่นมื้อนี้มื้ออื่นนี่ก็สิไปแล้วครับผมเบิ่งใบครับ สภาพใบนะครับผมมือไกลนะครับ ลวกไปแล้วลวกแล้ว มองมาพี่น้องลวกแล้วครับ น้ำแข็งนี่นี่เห็นน้ำแข็งนี่นี่ เห็นบ่ เดี๋ยวบ่าวบิวซูมให้เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง <laughs> น้ำแข็งติด เบิ่งเงิน ต้นมะเขือเทศบ่าวบิว โอ้ยมะเขือเทศก็ไปอะลาด แต่คะน้าเบิ่ง คะน้าก็บ่ได้กินดอกมันขึ้นเทื่อละหน่อยผักอีตู่ <coughs> นะครับผมสังเกตนี่ครับเจนผ้ายางดำนะครับผมผ้ายางดำตอนนี้ก็ น้ำแข็งเกาะ เรียบร้อยครับ ภาพอากาศตอนนี้ครับ รอบๆสวยงามขนาดครับพี่น้องเอ้ย หนาว นี่แค่บางๆนะครับผม บ่าวบิว เมื่อวานนี่ก็ได้เอ่อเถียงกับเมียอยู่นะ <laughs> เมียบ่าวบิวบอกว่า <coughs> อยู่ยอดภูยอดภูลูกลูกข้างหน้าเนี่ยลูกข้างหน้าเฮานี่ มันมีอันนั้น หิมะลง บ่าวบิวบอกว่ามันสิมาจั่งใด มันทันได้ คักปานนั้นสิเย็นคักปานนั้นสิมาจั่งใดอะนะบ่าวบิวบ่ได้สังเกตทางพู้นเนาะ ที่นี่มันขาวอยู่ปลายปลายปลายภูนะครับผมถ้าอยู่ปลายภูแบบเย็นคักๆนี่ บางจุดบางหม่องก็สิมีหิมะไปแล้วนะครับผม อยู่ทางเอ่อ ในเมืองนะครับในเมือง เขาอ่าในกลุ่มเขาก็ถ่ายลงนะครับผมว่ามีหิมะลงมาแล้วนะครับผม มีหิมะลงมาแล้วแต่ว่าเขตบ่าวบิวบ่ทันได้ลงนะครับผม บ่ทันได้มีนะครับผมใบไม้ใบอะไรก็ ไปหมดแล้วครับ ไปหมดแล้ว เป็น ฤดูใบไม้เปลี่ยนสีนะครับผม ใบไม้เปลี่ยนสีก็สิเป็น ร่วงลงไปต่อนะครับผมเป็นก็จะใบไม้ร่วงนะครับผมที่มันมันเปลี่ยนสีนะครับผม เบิ่งกระจกครับเอาอยู่ที่เขียน เขียนชื่อบ่าวบิวลงไป เนี่ย นะครับผม <laughs> เขียนชื่อได้ไหมครับ เย็นมากๆครับพี่น้อง <coughs> น้าบิวก็ มือจกทุ่งไว้เด้หนาวแห้ง สวยงามขนาดครับพี่น้องเอ้ย ถนนป่าสนนะครับผม ป่าสน ป่าสนแล้วก็ลูกพลับนะครับผมลูกพลับ สีส้มๆลูก พี่น้องเห็นไหมครับลูกลูกพลับ เดี๋ยววันหยุดนะครับบ่าวบิวสิไป ลูกพลับ ซื้อกินนะครับพาไปกินลูกพลับนะครับผม โอ้ย หนาวนะครับ กล่องเลยสั่น เห็นไหมครับพี่น้องเต็มต้นอยู่หั่น เห็นไหมครับ ต้นลูกพลับ ใบนี้ไปเบิดแล้ว ใบไม้นะครับผม ต้นนั้นก็ใบไม้ตอนตอนท่านได้ร่วงหลายนะครับผมเป็นสี ทองทองเลยนะครับผมสวยครับผม เป็นสีทองเลยนะครับ อยู่ปลายเขานี่ก็ ตรงนั้นที่เป็นสุสานนะครับผมแต่ว่าบ่าวบิวเอาขึ้นไปถ่ายเทิงหันได้วิวขนาดครับ ตรงนี้สวยมากๆครับขึ้นไปเทิงวิวนั่นนะสวยมากๆ อู้ มือบ่าวบิวเย็นแล้วครับพี่น้อง เป็นยังไงบ้างครับผม คันผู้ใดถึกใจก็ฝากกดไลค์แน่นะครับผมฝาก Subscribe ให้บ่าวบิวนำนะครับ หนาวมากๆครับบ้านเฮาเป็นจั่งใดเนาะบ้านเฮาเนาะ ทางนี้เป็นน้ำแข็งแล้วเด้อครับผม เอ้ยหนาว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  สวยค่ะขนาดพี่น้อง แล้วครับผมบ่าวบิวก็มาถ่ายบรรยากาศยามมื้อเช้าให้เบิ่งนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นน้ำแข็งแรกของบ่าวบิวในปีนี้นะครับผมบ่าวบิวก็ มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับผม เดี๋ยวช่วง เรื่อยๆต่อไปนี่ก็สิเป็นหิมะแล้วครับ เพราะว่าอากาศมันเริ่ม มาแล้วเริ่มนี่ละ ช่วงนี้น้ำแข็งน้ำแข็งมื้ออื่นมื้อฮื้อไปก็สิ ติดลบเรื่อยๆนะครับผม หิมะก็สิเริ่มมาแล้วครับผม ก็เพื่อนๆ อ่า YouTube นะครับผมหรือท่านผู้ชมทั้งหลายที่อยู่ในเกาหลีนะครับผมช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพนำนะครับผมคนที่เฮ็ดงานอาร์ไบคนที่เฮ็ดงาน อ่า ข้างนอกอ่า ภายนอกนะครับผม อยู่ว่าจะเป็นสวนว่าจะเป็นหยังครับก็ดูแลสุขภาพนำนะครับผม ดูแลร่างกายสุขภาพให้แข็งแรงนะครับผมเฮ็ดงานเก็บเงิน กลับไปไทยเฮาหลายๆนะครับผมช่วงนี้ก็ มีเหตุการณ์บ่สู้ดีนะครับผม ทั้งตม.แหน่ทั้ง อ่าเสียชีวิตอยู่ในเกาหลีเนี่ยก็หลายนะครับผมเดือนนี้ก็ ปากันไป สามสี่ คนแล้วครับที่เสียชีวิตนะครับผมเสียชีวิตในเกาหลีนะครับผมอันนี้ก็เสียใจฝาก อ่าแสดงความเสียใจกับ ญาติครอบครัวของ เพื่อนๆ ชาวไทยที่มาเฮ็ดงานในเกาหลีนะครับผมขอแสดงความเสียใจนำนะครับผม แล้วก็ ช่วงนี้ก็ตม.ก็ โหดนะครับผมจับเที่ยละเป็นรถบัสรถบัสนะครับผม เจ็ดสิบแปดสิบ คนนะครับผมช่วงนี้เขากำลัง อ่าปราบปรามหนักนะครับผมปราบปรามหนัก เพราะว่า มันเป็นฤดูท่องเที่ยวแล้วเขาสิต้อง อ่ารับ นักท่องเที่ยวเข้ามาใหม่นะครับผม อ่าอย่างอย่างที่ คนลักลอบเข้ามา เฮ็ดงานในเกาหลีหรือพี่น้อยนี่ก็ มันก็ ค่อนข้างที่สิหลายนะครับเขาก็เลยค่อนข้างที่จะปราบปรามแล้วเพื่อว่าจะให้คน ที่เขาต้องการมาเที่ยวแท้เข้ามานะครับผมอันนี้ก็เห็นใจเขาแต่ว่าก็เห็นใจเฮาคือกันเพราะว่าเฮามาหาเงินเนาะพี่น้อง <laughs> เฮ็ดจั่งใด เอาจั่งใดก็ สู้ๆนะครับผมเฮ็ดงานเก็บเงินต่อไป เพื่อจะได้ไปสร้างฐานะครอบครัวให้เฮา ดีขึ้นนะครับผมเฮ็ด ให้ จั่งใดล่ะจะให้ประเทศชาติดีขึ้นก็บ่ได้นะครับเอาครอบครัวเราก็พอแล้วครอบครัวเราก่อนนะครับผมค่อยไป อ่า สังคมภายนอกต่อนะครับผมถ้าสังถ้าครอบครัวเราดี สังคมภายนอกก็ต้องก็สิดีตามๆไปนะครับผมเอาครับมือสั่นแล้วกล้องสั่นแล้วครับพี่น้องมื้อนี้บ่าวบิวขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับขอบคุณครับที่รับชมจนจบขอบคุณมากๆที่มาเป็นกำลังใจให้บ่าวบิวตอนนี้บ่าวบิวก็สิถึงพันซับแล้ว ก็ขอบคุณมากๆเลยขอบคุณ เพื่อนๆพี่ๆที่มาให้กำลังใจบ่าวบิวนะครับผมแล้วก็ ช่วงนี้เวลาบ่าวบิวก็ สะสมมาเกือบอ่า จะฮอด สี่พัน แล้วนะครับผมก็มาถึงโค้งสุดท้ายแล้ว จั่งใดก็มาลุ้นกันว่าที่เฮ็ดมามันสิผ่านลุล่วงไปด้วยดีบ่ นะครับผม มื้อนี้ก็หนาวพอแห้งแล้วครับหมอกเริ่มหนาแล้วครับหมอกเริ่มหนาแล้ว มือบ่าวบิวแข็งแล้วพี่น้อง นี่บ่าวบิวขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย